เคยได้ยินกันไหม
เฮ้ยโอม บัน ดูนี่ เจอพิกัดแล้ว
เฮ้ยรีบไปเลย แยกย้ายกันไปหา ถ้าเจอก็บอกต่อกัน
จะไป
ตอนนี้ถึงพิกัดแล้ว ทางนั้นเป็นไงบ้าง ทางนี้ติดอยู่ชั้นสาม
เหมือนกัน
โห สวัสดีครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโอมครับ
น้องน้องเลื่อนขยับเข้ามา ขยับเข้ามา อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย ขยับเข้ามาใกล้อีก เฮ้ย ทำได้ดีมากเลยนะเนี่ย เก่งเก่งเก่งดูดิทำออกมาได้ดีมากเลยอ่ะ สุดยอด สุดยอด
เฮ้ย เก่งจังเลยอ่ะทำได้ดีมาก
ใช่ปะ
ปามานี่ ไหนลอง die cut ให้ดูหน่อยสิ
ไดคัท
ใช่
ไดคัทเหรอพี่
ใช่ใช่ตรงนี้เลย เอาให้มันเนียนที่สุด สุดยอด สุดยอด
เฮ้ย งานเราก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่ดีมากเลย
มานี่
โอ้ย พี่พาผมไปไหนอะ
มานี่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  นี่เลย นี่มีโค้ดไหม พิมพ์คำว่า hello world
Hello world
ใช่ พิมพ์ลงไปเลย
น้องน้องมาดูนี่ มาดูมาดู เป็นไงเจ๋งปะ
สุดยอดไปเลยพี่
อุ้ย อะไรเนี่ย
ทำหรอ
สวยขนาดนี้
ใช่ใช่หมดทำเอง
สวยจริง สวยจริง
เก่งมากอะ
สุดยอดไปเลย มันแบบ
ฮัลโหลโอมมาช่วยชั้นสามหน่อย
Amazing
ห้องที่ประตูดำๆอ่ะ
พิกัดอยู่ที่นั่นใช่ปะได้ได้เดี๋ยวรีบไป
เอ้า
เอ้าน้องไปไหนอะ
ก่อน
น้องกลับมาก่อน
ไปไหนอะ
เอาไว้ตรงนี้ก็ดีปวดท้องอะไปห้องน้ำกัน
ป่ะ เหมือนกัน
โอ้โห คุณลูกขาช้าแค่นี้ทำอะไรกินคะฮัลโหลกล้องขับกล้องเสร็จหรือยังเสร็จหรือยังไปล่ะ แล้วขาตรงขาตั้งอะไรเสร็จหรือยังคะฮัลโหลฉากล่ะฉากได้หรือยัง
ทำอะไรอยู่อ่ะทำไมเพิ่งมา
ครับไวกว่านี้
เนี่ย สตาฟต้องการคน
แล้วนักแสดงล่ะฮัลโหลครับนักแสดง
สองคนไม่มาค่ะ มีแต่สองคนแทน
ฮะ ไม่มา แต่มีสองคนนั้นแทน โอ้โห โอเค ได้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 อ่าน้องสองคนนะครับ เดี๋ยวมาเลยครับผม เชิญเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคเอ่อน้องผู้หญิงพูดเอ่อพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ได้โอ้ดีมากดีมากดีมากเราเราผู้ชาย
พูดไม่ได้ครับ
พูดไม่ได้อือหืออ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมีพี่มีคนที่ปรับฐานให้เนาะโอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเป็นนักแสดงให้พี่แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าจับกล้องให้เลยนะครับโอเคไปเดี๋ยวเข้ากล้องได้เลยครับ เอ่อฉากเขียวเดี๋ยวเอาลงมาเลยนะครับผมเอาลงมาเลยโอเคครับเตรียมตัวนะครับสาม สอง หนึ่ง and action
กดอัดเขาเลย แล้ว standby สองรอไว้ ลองสิ อืม
หมุนหมุนหมุนปรับปรับ ปรับเออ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  เออเออ
ดีมากๆเลยโอเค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 ดีมากดีมากดีมากเดี๋ยวเราเอาฉากขาวลงแล้วก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันต่อเนาะไปโอเคไป
เมื่อกี้ทำดีมากเลยนะ
อันนี้ปรับ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อยใช่ไหม
นั่นแหละ
เฮ้ยงานเราเสร็จเป็นไงบ้างตอนเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงกำลังจะอัดอยู่แป๊บนึงนะ อ่าเดี๋ยวอ่านตามนี้นะแล้วเดี๋ยวพี่ให้สัญญาณ หนึ่งสองสาม
ทาเคชิ หยุดกลั่นแกล้งโนบิตะเดี๋ยวนี้นะ ในฐานะอาจารย์ ย่อมเห็นลูกศิษย์มาทะเลาะกันไม่ได้เดี๋ยวแล้วสตูดิโอเธอจะ
เฮ้ยบันเร็วๆพิกัดกำลังจะหาย
เฮ้ยไปเร็ว
เฮ้ยพิกัดจะหายไปแล้ว
昨日コンパタゴジラという映画を見た。楽しかった。シージーもすごいかったですね。
私も見たよ。
そうだ、あなた役者の担当を手伝ってくれない？
オーケー。
โอเค
どうぞ。
บาย
บ๊ายบาย
สรุปน้องเลือกสาขาอะไรคะ
สาขา DC ค่ะ เออพี่คะ ถ้าสมมติเราไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นเนี่ย เราสามารถเข้ามาเรียนที่นี่ได้หรือเปล่าคะ
เรียนได้ค่ะ เพราะว่าที่สาขาของเรามีปูพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ
อ๋อค่ะ เออแล้วพี่มีอีกสองใบหรือเปล่าคะ
มีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ้าลืมสแตมป์
ขึ้นแท็กซี่เว้ยเขาพากูไปดินแดงแต่วอเราแม่งอยู่พัฒนาการนะเว้ย
โหใหญ่ดีเหมือนกันนะเนี่ย
มึงหมายถึงอะไรใหญ่วะ
ก็ตึกไง คิดมากนะ
เอ้ยรีบๆเดินมาดิมัวแต่คุยกันอยู่ได้ สิ่งที่ชอบสิ่งที่ใช่ค้นพบได้ที่สาขาเรา Digital Technology in Mass Communication
โอเคนะ
ชัดเก้
ฮะ งู ไหน
อ๋อ นั่นไง
ปิดกองใช่ไหมคะ
ปิดกอง
ปิดกองแล้วเหรอ
ปิดกองแล้ว ปิดกองของพวกกูแล้ว